KCTV ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะคะ ไปเรียกความฮึกเหิมขั้นสุดค่ะของนักเรียนบ้านมาบกราดนะคะ มีการจัดเต็มขบวนพาเหรดวีรกรรมทหารกล้าปกป้องประเทศนะคะ ตั้งแต่ศึกยุทธหัตถีถึงศึกชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันค่ะ ผู้ใช้ Facebook ชื่อสุลิสางากิ่งนะคะ มีการโพสต์คลิปวิดีโอบรรยายการเดินขบวนพาเหรดของนักกีฬา จากกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาถ้ำวัวแดง 12 โรงเรียนตอนใต้ ของอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ต่างสร้างขบวนพาเหรดออกมาได้อย่างสวยงามและสร้างสรรค์ แต่ว่ามี1จาก 12 โรงเรียนนะคะที่เรียกความฮึกเหิมเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ค่ะก็คือขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านมาบกราด ที่ได้จัดขบวนออกมาด้วยการเล่าเรื่องราวของการต่อสู้ เพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศมาตลอดหลายช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นศึกยุทธหัตถีในสมัยของพระนเรศวรมหาราช ที่บรรดานักกีฬาของโรงเรียนต่างจัดเต็ม แต่งองค์ทรงเครื่องมาแสดงการสู้รบ พร้อมทางการจัดฉากการสู้บนช้างศึก ระหว่างพระนเรศวรและพระมหาอุปราชได้อย่างสมจริงยิ่งใหญ่ค่ะรวมไปถึงการต่อสู้นะคะ ของท้าวสุรนารีค่ะมีการเรียบเรียงมาจนถึงการต่อสู้ของบรรดาเหล่าทหารไทยในปัจจุบัน ด้วยการสวมชุดทหารถือปืนจัดขบวนล้อมหลักเขตแดนไทย เพื่อแสดงออกถึงการปกป้องอธิปไตยของประเทศได้อย่างชัดเจน ซึ่งก็กลายเป็นขบวนพาเหรดที่เรียกความรักความสามัคคีให้กับคนในชาติที่มีโอกาสได้พบเห็นในยามที่ประเทศชาติต้องการอย่างที่สุดในตอนนี้เป็นอย่างดีค่ะ